สัปดาห์นี้รายการข่าวข้ามคืนนำเสนออีเวนต์ดีๆประจำสัปดาห์อีกเช่นเคยนะครับเริ่มงานแรกกันที่บริษัท Rich Aesthetic จำกัดผู้นำเข้าเครื่องมือแพทย์ที่มีประสบการณ์ในวงการธุรกิจความงามและการแพทย์ไทยรวมถึงนานาชาติยาวนานร่วม 30 ปีจัดงานเปิดตัว iTest Code จากประเทศเกาหลีเป็นนวัตกรรมความงามด้วยไหมละลายตัวใหม่ล่าสุดที่หน้าเป๊ะได้แบบไม่ต้องพักฟื้นสามารถใช้แทนการฉีดฟิลเลอร์และให้ผลลัพธ์ออกมาและดูเป็นธรรมชาติและมีความปลอดภัยสูงภายในงานมีแพทย์จากคลินิกชื่อดังทั่วประเทศเข้าร่วมงานอีกด้วยครับ
สำหรับงานวันนี้เนี่ยเป็น Grand Opening ของไหมตัวใหม่ร้อนแรงที่สุดในไทยนะครับ ชื่อว่า iThread ครับผมก็ได้รับความสนใจจากคุณหมอทั่วฟ้าเมืองไทยเลยครับ แล้วก็วันนี้เรามีspeaker นะครับ เรียกว่าเป็น international จากเกาหลีเลยนะครับ ต้นฉบับของการร้อยไหม น่าติดตามสำหรับไหมตัวใหม่ น้องใหม่ที่มาแรงครับผม
ทีนี้ความประทับใจที่ได้จากการใช้ตัวiThread ก็คือไหมมีคุณภาพนะครับ มีขนาดเล็ก แล้วก็เรื่องของการร้อยเนี่ยใช้ค่อนข้างที่จะง่าย เรียกได้ว่าร้อยเสร็จเนี่ยก็สามารถที่จะกลับไปทำงานได้ทันที แทบจะไม่มีเรื่องของผลข้างเคียงหรือรอยช้ำ
บางครั้งการฉีดสารเติมเต็มหรือ dermal filler เนี่ยอาจจะทำให้เกิดปัญหา เช่นโดนเส้นเลือดและทำให้เกิดปัญหามากมายตามมา การใช้ไหมตัวนี้สามารถพยุงยกในบริเวณที่เป็นร่องลึกนี้ได้ และค่อนข้างปลอดภัยนะครับที่สำคัญคือ downtime น้อยมาก
มันไม่ใช่เรื่องของคนแก่นะครับปัจจุบันเป็นเรื่องของคนที่ต้องการดูแลตัวเองให้ดีนะครับ iTest เนี่ยครับผ่านอย.นะครับแล้วก็ผ่านการทดลองที่เยอะแยะไปหมดถึงบอกว่าใช้ไหมมาเกือบ 20 ปี ไม่มีอะไรดีเท่าครับ iTest ดีที่สุดแล้ว
สินค้าที่แจ็คนำเข้ามาจะต้องมีคุณภาพที่ดีปลอดภัย แล้วก็ได้ผลสูงสุดเข้ามาในประเทศไทยต่อไปนะคะ
สมาคมโรงแรมไทยสมาคมภัตตาคารไทยและอินฟอร์มามาร์เก็ตประเทศไทยผสานพลังสร้างกลยุทธ์สร้างการท่องเที่ยวมูลค่าสูงขับเคลื่อนเร็วจับกระแสเมกะเทรนด์ส่งเสริมซอฟต์พาวเวอร์อาหารไทยพร้อมร่วมมือจัดงาน Food and Hospitality Thailand 2023 ดึงผู้ผลิตสินค้าบริการและโซลูชันระดับโลกร่วมโชว์ผลิตภัณฑ์ใหม่นวัตกรรมเทคโนโลยีล่าสุดมีกำหนดจัดงานขึ้นระหว่างวันที่ 23-26 สิงหาคมนี้ฮ.1-3 ชั้น G ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ครับ
ครับผู้ที่มีความสนใจอยู่ในอุตสาหกรรมนะครับผู้ประกอบการอยู่ในอุตสาหกรรมโรงแรมร้านอาหารนะครับสถานบริการนะครับรวมทั้ง ส่วนที่เกี่ยวข้องอย่างร้านเบเกอรี่ร้านกาแฟต่างๆนะครับอยากให้มาที่งานนี้นะครับ
สสว และสมาพันธ์ SME ไทยกำหนดจัดงานแสดงและจำหน่ายสินค้า SME One Fest 2023 ซึ่งจัดขึ้นทั้งสิ้น 10 ครั้ง เป็นงานที่ผู้ประกอบการ SME ไม่ควรพลาด โดยงานครั้งที่ 1 จะจัดวันที่ 28-30 กรกฎาคม 2566 ณ ถนนชายโขง อำเภอเชียงคาน จังหวัดเลย
ของผู้ประกอบการเองนะครับ ถ้าท่านเห็นข่าวในวันนี้จริงท่านเฝ้ารอดูได้เลยครับ จังหวัดของท่านอยู่ที่ไหน ประสานติดต่อผ่านทางสมาพันธ์ SME นะครับหรือสสวในจังหวัดก็เพื่อเข้าร่วมงานในเวลาดังกล่าว หรือท่านอยู่ในจังหวัดข้างเคียงก็สามารถร่วมได้ทั้งหมดนะครับ ประชาชนที่อยู่ในจังหวัดรวมถึงนักท่องเที่ยวที่จะไปณช่วงเวลานั้นวันนี้ถ้าท่านวางแผนจะไประยองวางแผนจะไปจังหวัดเลยและจังหวัดอื่นๆท่านดูตารางเห็นไว้ท่านแวะไปเดินได้ครับ
คณะกายภาพบำบัดมหาวิทยาลัยมหิดลจัดงานนำเสนอผลงานของคณะกายภาพบำบัดนวัตกรรมระดับมาตรฐานสากลเพื่อความยั่งยืนภายในงาน ได้รับเกียรติจากนักวิชาการผู้เชี่ยวชาญมาร่วมเสนองาน ผลงานต่างๆ แบบยั่งยืนให้ฟังอีกด้วยครับ
ขอบคุณประชาชนนะคะประชาชนไทยประชาชนโลกที่ไว้วางใจคณะกายภาพบำบัดมหิดลและขอให้ท่านไว้ใจและมั่นใจที่จะนำพาทุกท่านสู่ สุขภาวะที่ดีทางด้านกายใจและสังคมขอบคุณค่ะ
CP เมจิชวนชาวไทยร่วมลุ้นร่วมเชียร์บาริสต้าไทยเพื่อก้าวสู่เวทีระดับโลกกับการแข่งขัน CP Meiji Speed Coffee Art Championship 2023 ซึ่งจัดขึ้นในงานกาแฟที่ใหญ่ที่สุดของประเทศ Thailand Coffee Fest 2022 ณ เมืองทองธานี วันที่ 14-16 กรกฎาคมที่ผ่านมา เพื่อยกระดับการจัดงาน และเพื่อให้ใกล้ชิดกับสังคมคนกาแฟมากยิ่งขึ้น เพราะเรามีความเชื่อว่าเวทีแข่งขันคือการพัฒนาคน
หวังว่าเวทีเราเนี่ยจะเป็นเวทีการแข่งขันกาแฟในระดับโลกสร้างชื่อเสียงให้คนไทยได้ในไม่ช้าค่ะ
ไปต่อกันที่โรงแรมและรีสอร์ทในเครือเซ็นทารา เครือโรงแรมชั้นนำของประเทศไทยจัดงานฉลองครบรอบ 40 ปีอย่างยิ่งใหญ่ ตอกย้ำความแข็งแกร่งของแบรนด์ชูความสำเร็จตลอด 4 ทศวรรษที่ผ่านมา จากเซ็นทาราแกรนด์แอทเซ็นทรัลพลาซ่าลาดพร้าวกรุงเทพ โรงแรมแห่งแรกในปีพุทธศักราช 2526 เติบโตสู่แบรนด์โรงแรมสัญชาติไทยในระดับโลก ที่ปัจจุบันมีโรงแรมทั้งสิ้น 93 แห่งทั่วภูมิภาคเอเชีย และตะวันออกกลางอีกด้วย
ครับเราทำอะไรนี่ก็ตามเนี่ยเราก็มองว่าเราดูแลลูกค้าเหมือนกับคนในครอบครัวไม่ว่าจะเป็น พนักงานเองด้วยกันเองเหมือนกันเรายืนมาได้ทุกวันนี้ไม่ใช่เพราะเราเก่งแต่เพราะลูกค้าทุกๆท่านนะครับที่ช่วยสนับสนุนเรานอกจากนั้นแล้วอย่างที่บอกก็คือว่าพนักงานของเราทุกคนเช่นเดียวกันขอบคุณอย่างใจ
ปิดท้ายกันที่สำนักการศึกษากรุงเทพมหานครจัดพิธีเปิดการแข่งขันกีฬาช้างน้อยเกมครั้งที่ 34 โดยเป็นการแข่งขันกีฬาของนักเรียนสังกัดกรุงเทพมหานคร ประจำปี 2566 โดยการแข่งขันทั้งหมด 21 ชนิด และ 1 กีฬาสาธิต วันที่ 17 กรกฎาคม ถึง 11 สิงหาคม 2566 โดยจะจัดการแข่งขันณสนามกีฬาทั่วกรุงเทพกว่า 14 แห่ง
ไม่ได้ให้แข่งขันเอาเป็นตายแต่อยากจะให้เด็กมีเพื่อนมากขึ้นเพราะฉะนั้นเราคงไม่ได้วัดที่เหรียญทองแต่วัดว่าเด็กมีเพื่อนมากขึ้นเท่าไหร่ มีการแสดงความมีน้ำใจให้กับเพื่อนอย่างไร แล้วก็มีวินัยในการปฏิบัติตามกฎระเบียบอย่างไรมากกว่านะ
สำหรับค่ำคืนนี้ผมและทีมงานขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับ